แบกได้ไหมเนาะมันจะลงในห้วย เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นมาอีก สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับนาแฮชาวดอยนะคะทุกคน วันนี้นาแฮ จะมาตักต้นกล้วยไปให้น้องวัวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ นอกจากกินหญ้าแล้วก็กินต้นฟางข้าวฟางแล้วก็เราก็เอากล้วยให้เขาบ้างนะ แล้วก็เอาต้นกล้วยให้เขาบ้างให้เขาได้กินหลากหลายรสชาติเนาะ เขาก็จะได้ไม่เบื่อเนาะทุกคนเราไปตักกล้วยกันนะคะ เราไปหาต้นกล้วยแถวๆนี้แหละ เอาที่มาแบบพอดีพอดีพอดีเนาะพอดีตัวเราเนาะที่เท่าที่เรายกไหวเนาะ เอาไปดูฝั่งนู้นกันเนาะ เราก็เดินเข้ามาในสวนกล้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็เส้น ที่เราใช้ประจำนะคะทุกคน เวลาเรามาตักกล้วยหรือว่ามาเอาต้นกล้วย ไม่มีที่ราบนะคะ มีแต่เป็นแบบชันหมดเลย เราเอาต้นนี้ เราถูกใจต้นนี้ นี่ใหญ่มาก อันนี้พอดีพอดี เราเอาต้นพอดีพอดีดีกว่านะ ต้องตัดข้างล่างนะทุกคนให้มันเอียงลงมา แล้วก็เฉาะข้างบนทีเดียว ค่อยให้ลงมา มันจะพันเลอร์ลงไปข้างล่าง ไหน ไปแล้ว ขึ้นมาที่ ไหลไปในห้วย เราจะปล่อยลงไปก็ลงในห้วยโอ้ย มันจะลงในห้วย เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นมาอีก เราต้องเอาขึ้นมา ไปซอยให้น้องวัว อุ้ย เราก็ยกกลับไปแบบนี้แหละ ชุบ โอ้ หนักมาก แบกได้ไหมเนาะ ไหวไหม หนึ่งสองสาม ไหวอยู่ไหวอยู่ กลับแล้วนะ ไปส่งให้น้องวัว ถนนค่อนข้างชันนะทุกคน เราจะค่อยๆไป นี่ไง น้องๆอยู่นี่ เดี๋ยวนาแฮก็จะซอยต้นกล้วยให้เขากินนะคะ เรามาซอยต้นกล้วยให้น้องวัวกินนะคะ นี่นาแฮซอยไปครึ่งนึงแล้ว เรามาซอยต่อกันนะคะทุกคน ซอยแล้วก็สับให้น้องวัวนะคะ เหมือนกับให้อาหารหมูค่ะ หมูก็ซอยให้แบบนี้ค่ะทุกคน สับให้มันละเอียดหน่อยเนาะน้องหมู แล้วก็ใส่อาหารหมูใส่แกบ ใส่มันอะไรนะ แกบมัน แต่น้องวัวไม่ใส่แกบมันนะเราใส่ พวกแกบธรรมดาทั่วไป ผสมให้เขา ซอยต้นกล้วย แวะแวะแวะ ซอยพอประมาณนะคะทุกคน อีกครึ่งหนึ่งก็ซอยพวกนี้ให้เขากิน แล้วก็ผสมแกบนะคะทุกคน ผสมแกบกับเกลือ ให้น้องๆกินนะคะทุกคน นี่ จะมากินทำไมเดี๋ยวก่อน มาแล้ว ผสมเกลือผสมเกลือ ใส่เกลือเค็มปิ๊ปีนะจ๊ะ น้องวัวน้องวัว อิ่มแล้วหรือ พอแล้วพอแล้วน้องวัวบอกพอแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะบงกล้องยังไงถึงเองคนเดียว หัวจะปวด <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ จะเข็มมาเจ้า ถือกล้องคนเดียวมองยังไง <laughs>